นายกับฝนเป็นไงบ้างวะ
ก็ใกล้เลิกกันแล้วแหละคิดว่าอีกไม่นานอ่ะ
ฉันเนี่ยอยากจะเลิกกับแฟนมากเลย แต่ไม่รู้จะทำยังไง นายพอจะมีวิธีไหม
จริงๆมันไม่ยากเว้ย วิธีแรกนะเว้ยลองทำตัวไม่สนใจเขาดู ไลน์มาก็ไม่ต้องตอบโทรมาก็ไม่ต้องรับ เขาถามว่าทำไมถึงไม่ตอบก็บอกว่ายุ่งอยู่แค่นั้นนะ ง่ายๆเลย
ไม่คิดเลยว่าคุณจะพูดแบบนี้ จริงๆแล้วคุณคิดแบบนี้เหรอ
ฮัลโหลครับผมอยู่หน้าห้องแล้วนะ
เอาคุณ ถือของเยอะขนาดนี้แล้วยังจะรับสายฉันอีก
สายสำคัญอย่างเงี้ยให้ผมไม่รับได้ไงครับ
นี่คุณ ฉันไล่หาคุณตั้งหลายรอบ ทำไมคุณไม่ตอบอะไรฉันเลยอ่ะ
คุณผมทำงานมาทั้งวันอ่ะผมเหนื่อยผมขอพักเถอะ
ถ้าทำแบบเนี้ยมันจะได้ผลจริงๆเหรอ
แหมถ้าเกิดมันยังไม่ได้ผลนะพวกมันสำคัญอะไรพวกเนี้ยมันครบรอบอะไรพวกเนี้ยเราก็ทำเป็นลืมไปเลยของขวัญไม่ต้องมีอ่ะยิ่งดีเลย
ที่เขาเปลี่ยนไปก็เพราะแบบนี้นี่เอง
อธิษฐานนะคุณ อืม สุขสันต์วันเกิดนะครับ นะของขวัญ ผมจะอยู่ฉลองกับคุณเป็นอย่างนี้ทุกปีเลย สัญญา
ขอบคุณนะคะ เออคุณวันเสาร์หน้าวันเกิดฉัน เราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันไหม แล้วก็ดูหนังสักหนึ่งเรื่องดีไหมคะ
วันหยุดทั้งทีเราหาอะไรง่ายๆมากินที่บ้านไหมคุณ ผมขี้เกียจออกไปข้างนอกอ่ะแล้วก็ด้านนอกคนมันเยอะผมรำคาญอ่ะ แล้วก็จริงๆอ่ะถ้าเกิดมันยังไม่ได้ผลนะลองทำตัวไร้สาระขั้นสุดไปเลย เป็นตัวเจ้าปัญหาไปเลยรับรองเขาทนได้ไม่นานหรอก คุณไปไหนมากลับบ้านดึกดื่นมาเนี้ย อาหารก็ไม่ได้ทำไว้ งานบ้านก็ไม่ทำสักอย่าง วันๆผมไม่เห็นคุณทำอะไรเลยนะเห็นแต่ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ย
คุณอย่ามาหาเรื่องฉันนะ ฉันบอกคุณแล้วไง ว่าฉันพาพ่อกับแม่ไปทานข้าวมา
มันจะไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอวะ
เฮ้ยก็แกอยากเลิกไม่ใช่เหรอวะ ถ้าอยากเลิกอ่ะมันก็ต้องแบบนี้ ทำอย่างนี้แหละเดี๋ยวเขาทนไม่ไหวเขาก็ไปเองจริงๆ
นายนี่มันร้ายตัวพ่อจริงๆนับถือนับถือ
ที่จริงฉันก็พอรู้แล้วว่าเขาทำแบบนี้ เพราะต้องการที่จะให้ฉันเลิกกับเขา แต่ฉันก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ หาเรื่องไร้เหตุผล ทำไมเขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เนี่ย เราต้องเข้าใจเขาสิ เขาคงเครียดเรื่องงาน หรือมีอะไรที่ไม่สบายใจ แล้วไม่อยากบอกเราหรือเปล่านะ
คุณไปไหนมา ผมกับเพื่อนอะ รอทานข้าวเนี่ยไม่รู้จักเวลาเวลาเลยนะ หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ ฉันไปอบรมพิเศษมาน่ะ เรื่องวิธีทำให้แฟนบอกเลิก
ฮะ
ว่าไงคะ ท่านผู้เชี่ยวชาญ
คุณหมายความว่าไง
คุณไม่ต้องมาแกล้งโกหกอีกเลยนะ เพราะฉันเข้าใจทุกอย่างหมดแล้ว
คือผมกับน้องเขาอ่ะแค่
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว เพราะฉันเข้าใจทุกอย่างหมดแล้วไง
คุณหมายความว่าไงอะ
เราเลิกกันเถอะ หากหมดรักแล้วให้บอกเลิก ไม่ใช่นอกใจแล้วมาแกล้งหาเรื่องใส่กัน